รู้ไหมครับว่าโปรแกรม spatial เนี่ยเราสามารถที่จะฝากโน้ตหรือเขียนโน้ตทิ้งไว้ได้นะครับ มันทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ พอเราเข้ามาใน spatial นะครับ ให้เรามาที่ปุ่มนี้ครับที่เขียนว่า sticky note นะครับ พอเราเอาเมาส์ชี้เนี่ยมันจะขึ้นว่า sticky note นะครับปุ๊บ จากนั้นนะครับมันก็ให้เราพิมพ์นะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะครับ ภาษาอะไรก็ได้นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วกด enter นะครับ พอเรากด enter ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้กระดาษสีเหลืองๆมาตรงนี้นะครับ เราจะขยายมันทำไงล่ะ ให้เราคลิกที่ตัวมันเองนะครับ มันจะขึ้นpop up ตัวนี้ขึ้นมาแล้วมาตรงสเกลครับปึ๊บอย่างนี้นะ และเราก็สามารถที่จะลากโยกย้ายขยับไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะล็อกได้ด้วยกดล็อกปุ๊บเรียบร้อยนะครับผม ถ้าหากว่าน้องๆหรือเพื่อนนะครับชอบเทคนิคดีๆเกี่ยวกับ spatial แบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ